ใครที่กำลังสงสัยว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows เวอร์ชันอะไร ในคลิปนี้ทางทีมงาน Thaiware จะมาสอนวิธีตรวจสอบเวอร์ชันครับ การตรวจสอบเวอร์ชันของ Windows ทำได้ง่ายๆเลย โดยผมขอหยิบมาแนะนำสองวิธีนะครับ วิธีการแรกจะเป็นการเช็คในแอป Setting นะ ก็ให้เราเปิด Setting ขึ้นมา คีย์ลัดก็จะเป็นปุ่ม Windows บวก I นะครับ พอกดปุ๊บ หน้าต่าง Setting ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ใน panel ฝั่งซ้ายให้ไปที่เมนู System นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีเมนู About อยู่ ก็คลิกเข้าไป พอมาถึงหน้าจอนี้แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรง Windows Specification ตรงนี้ก็จะบอกเวอร์ชันของ Windows อย่างเครื่องของผมจะเป็น Windows สิบเอ็ด Pro เวอร์ชัน ยี่สิบห้า เอช สอง แล้วก็เป็น Build เวอร์ชัน สองหกสองศูนย์ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแรกนะครับ สำหรับวิธีการที่สอง ซึ่งเป็นวิธีการที่ปกติผมจะชอบใช้นะ เพราะรู้สึกว่ามันเร็วกว่า ก็ให้เราเปิดหน้าต่าง Run ขึ้นมา คีย์ลัดก็คือปุ่ม Windows บวก R นะครับ กดแล้วหน้าต่าง Run จะปรากฏขึ้นมา จากนั้นให้เราพิมพ์ลงไปในช่อง Open ว่า Winver W I N V E R แบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม Enter หน้าต่าง About Windows ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ดูได้เลย ใครที่กำลังสงสัยว่า Windows ที่กำลังใช้งานอยู่เป็นเวอร์ชันอะไร ก็สามารถใช้วิธีการนี้ตรวจสอบได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ